สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทันเหตุการณ์ของเรา ก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล มาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ งานนี้ไม่ว่าแฟนคลับหรือชาวโซเชียลก็จะจับจ้องเป็นพิเศษสำหรับคู่รักคนดังที่เปิดตัวกันก่อนสิ้นปี แฟนๆก็ลุ้นว่าสิ้นปีนี้จะได้เห็นทั้งคู่เขาดาวด้วยกันไหมนะ เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์หวานๆกันเท่าไหร่สำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับนนกุลชานนท์สันตินธรกุล เพราะว่าตอนนี้หนุ่มนนกุลก็มี plan ไปเที่ยวกับครอบครัว ที่ญี่ปุ่นอยู่นั่นเอง งานนี้เมื่อเข้าไปส่องในไอจีของหนุ่มนนกุล ทางด้านแฟนคลับต่างก็เห็นอาการแปลกๆของนนกุล ที่มีท่าทางซึมๆนิดหน่อยคล้ายกำลังจะคิดถึงใครบางคน ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น คนหล่อคิดถึงแฟนใช่ไหมคะ หลังปีใหม่ต้องเสิร์ฟความหวานแล้วนะคะพ่อชานนท์หวานร้อย ดูซึมไปเลยนะห่างแฟนไม่กี่วันเอง ดูเหงาๆนะคะคิดถึงคนที่กำลังเดินทางหรือเปล่านะ ต่างคนต่างไปเที่ยวกับครอบครัว ถึงเวลาค่อยมาเจอกันก็ได้นะครับ อยากเห็นโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกัน คิดถึงก็ไปหาถ้าอยู่ไม่ไกลกัน มั่นใจว่าแอฟกับน้องปีก็อยากมีนนอยู่ข้างๆเหมือนกัน คิดถึงแฟนแล้วหนึ่งแฟนเขาจะเดินทางไปไหนคะ สงสัยแฟนจะไปเที่ยวค่ะ plan ครอบครัว ตอนคุณนนท์กลับถึงบ้านก็จองตั๋วบินตามคุณแอฟไปก็ได้นะครับ คิดถึงแฟนแน่เลย ความคิดถึงกำลังทำงานพ่อหนุ่มคลั่งรัก ห่างกันหลายวันคิดถึงพี่คนสวยที่ไทยแน่เลย อย่างไรก็ตามเชื่อว่าแอฟทักษอรก็คงคิดถึงนนกุลเหมือนกันจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ